สนับสนุนโดยบริษัท พี เอส แอนด์ Son ประเทศไทย จำกัด Your Premium Solution Provider.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการสุขใจวัยเก๋ารายการเพื่อสุขภาพ และเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ เราจะพบกันทุกวันอังคารนะคะบ่ายโมงครึ่งทาง ที วี ไฟว์ เอช ดี ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และติดตาม ที วี ไฟว์ เอช ดี ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมมาพบกับลุงหลอนะคะวัยเก๋าสุดยอดฝีมือขั้นเทพค่ะในการสร้างสรรค์ผืนผ้าให้เป็นลวดลายต่างๆ เพื่อนำไปประดับตกแต่งสถานที่ให้มีความสวยงาม ซึ่งหลังจากที่เกษียณแล้วเนี่ยนะคะลุงหลอยังคงนำเอาความรู้ความสามารถในเรื่องของการจับจีบผ้ามาใช้ในการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว รวมถึงยังสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย เดี๋ยวเราไปพบกับลุงหลอกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะส้มพาคุณผู้ชมมาพบกับร้อยตรีพรชัยวงศ์หันษาหรือว่าลุงหล่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะลุงหล่อค่ะ
ดีครับ
นี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะที่เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะผืนผ้าให้มีลวดลายที่สวยงาม ก่อนที่จะคุยกันถึงเรื่องผ้า ถามลุงหล่อก่อนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองก็เท่ากับว่าเกษียณมาสิบสองปี
เจ็ดสิบสอง สิบสองปีครับ
แล้วก่อนหน้าที่ลุงหล่อจะเกษียณลุงหล่อทำอาชีพอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้น
เออรับราชการทหาร
อืม
อยู่สองพันสิบสอง
ค่ะ
กองพลทหารม้าที่สอง แล้วก็ย้ายไปเข้ากรม
ค่ะ
เอ่ออยู่กองการสื่อสาร อยู่แผนกววิทยุ
อืม
และผู้ใหญ่ก็เดิมทีจะย้ายมาผู้ใหญ่ก็ชวนมาทำงานที่สถานี
ค่ะ
ครับ เป็นช่างไม้ก็ให้มาอยู่แผนกช่างไม้ประกอบฉากเวที
อืม
ต่างๆครับ
อ๋อ จากจุดเริ่มต้นก็คือเป็นรับราชการมาก่อน
ราชการทหารมาก่อน
แล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยดึงมาให้มาเห็นว่าฝีมือมีฝีมือในเรื่องของการเป็นช่างไม้
ดึงมา เพื่อ ด้านช่างไม้ครับครับ
ค่ะ ก็มาทำงานศิลปกรรมเรื่องฉากเรื่องอะไรแบบนี้
ประกอบ เรื่องฉากประกอบฉาก
แล้ว จากงานศิลปกรรมเรื่องการทำไม้ทำประกอบฉาก อยู่ๆลุงหลอมาจับงานเรื่องทำผ้าจับจีบผ้ายังไงคะ
อ๋อคือ วันนั้นมีรายการพิเศษในห้องส่งสี่สมัยก่อนคือห้องส่งเก่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการจัดโต๊ะเราโทรศัพท์บริการกุศล
อืม
ก็เป็นโต๊ะที่ยาวมาก
ค่ะ
แล้วผ้าที่ของเรามีก็เป็นผ้าที่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่สวยไม่ไม่หรูไอ้ไม่อลังการอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยไปศึกษาหรือว่าไปหาซื้อตำรามาเพื่อจะแก้
อืม ค่ะ ลุงหลอไปคิดหาตำรามาเองเลย
ซื้อหาตำราไปเองนะที่เขาขายตามตามแผงหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาหัดทำหัดฝึกประกอบจนสามารถว่าเออว่าเราสามารถจะออกทีวีหรือออกสื่อได้ไหมนะเพราะตอนหลังๆมาก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทั้งปัจจุบันนี้ก็ยังเนี่ยฮะก็ยังยึดอันนี้อยู่
อืม ค่ะ อ่ะจากจุดเริ่มต้นนะคะคุณผู้ชมที่ให้ถูกเข้าไปทำในห้องส่ง
ครับผม
มีโต๊ะที่จะต้องมารับโทรศัพท์รายการพิเศษ ถ้าคุณผู้ชมเคยชมรายการพิเศษก็จะมีห้องส่งที่แบบเขาจะไม่รับโทรศัพท์กัน
ครับ
ลุงหล่อก็
หรือแถลงข่าวพวกนี้ฮะ
อ่าก็เอา คือลุงหล่อเป็นคนแรกเลย เป็นคนเริ่มต้นเลยในการที่แบบจับจีบผ้า
ครับครับครับทั้งหมด ครับผมทั้งหมด
จากผ้า แล้วคือศึกษามาจากไหนอะคะที่เราเริ่มต้น
จากเอ่อจากตำรานะฮะ
ค่ะ
ที่ในหนังสือแล้วก็เวลาเราไปออกงานรับเชิญหรือไปรับงานต่างๆตามที่เขามีการเลี้ยงอะไรเนี่ย
อืม
เราก็ไปดูตามโต๊ะอาหารหรือว่าโต๊ะที่เขาจัดสิ่งของเนี่ยเราไปแอบดูลายของเขามา
อ๋อ
แล้วเราก็จำแล้วเราก็มาจดใส่สมุดแล้วมาวาด
ค่ะ
มาเพ้นใส่สมุดของเราไว้ แล้วหลายแบบไปต่อแล้วมามาคิดแล้วก็มามาดัดแปลงบ้างนิดๆน้อยๆเพื่อจะไม่ให้เหมือนของเขาแค่ทีเดียวเลยนะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าครูของลุงหลอเนี่ยก็คือ
คือ คือมาจากพวกนี้ฮะพระลักจำฮะ
มาจาก ครูพักลักจำเอาแบบแรกๆคือแบบที่ง่ายที่สุดเนี่ยลุงหลอใช้เวลาเรียนรู้กี่วันกี่กี่เดือนถึงทำเป็นคะ
อ่า ฮะ เอ่อประมาณสัปดาห์เดียวครับ
สัปดาห์เดียว
ลายง่ายๆคือเริ่มต้นจากลายสเกิร์ตเนี่ย
ค่ะ
พื้นฐานคือลายสเกิร์ต
ง่ายสุด
ง่ายสุดคือลายสเกิร์ตนะ
ค่ะ
ลายสเกิร์ตชั้นเดียวหรือสองชั้นนี่พวกนี้เป็นพื้นฐานของเราเลย
และจากนั้น ค่ะ อืม
ก้าวแรกของมันวิชานี้
สำหรับลายสเกิร์ตใช้เวลาทำกี่นาทีคะ
ครับ ลายสเกิร์ตขึ้นอยู่กับความยาวของโต๊ะนะฮะ
อืม
ถ้าโต๊ะตัวเดียวก็ใช้ประมาณเกือบสักยี่สิบนาที
ค่ะ
ถ้าหลายๆตัวมันก็มันก็จะเลยเวลาไปนี่เป็นชั่วโมงก็มีฮะฮะเป็นไร
ค่ะถัดขึ้นมาจากลายสเกิร์ตเป็นลายอะไรคะ
สเกิร์ตก่อน ลายสเกิร์ตต่อไปก็เป็นลายลายเกลียว
อืม
ลายเกลียวหรือว่าลายคดกิจ
อันนี้เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอีก
เรียกตัวเองแม่ก็ดูเขาเหมือนกันฮะดูเขาดูเขาดูเขาเนี่ยแล้วเราก็มาจดมาหัดมาหัดมา
ค่ะ ค่ะ มีครูสอนไหมคะ
ไม่มีครับพระรักจำเอา
เราเรียนด้วยตัวเราเองเลย
ดีด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองหมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูลายทางสื่อออนไลน์มั่งทางทีวี
อืม
ทางทีวีจะเขามีรายการดีๆบ้างเราก็ถ่ายไว้
ค่ะ
แล้วเราก็มาแกะแบบ
แปลว่าเป็นคนที่หมั่นศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอ
อ่ามาศึกษา พอเจอปั๊บเราจดเลยหรือไปตามห้างเราก็มีงานอะไรอะพระเทพรูปลงพระนามอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เราก็ไปดูลายเข้ามาแล้วเราก็จดจำตามห้างต่างๆมีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เวลามีงาน แล้วก็เรามีงานลงพระนามอะไรต่างๆหรือว่าโต๊ะที่ที่โดดเด่นต่างๆเราก็ไปลอกลายเข้ามา
อืม
แล้วก็จดจำ
ก็เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นครับ
ที่ทำให้เรามีวันนี้
ครับอยู่นี้ฮะ
ลุงหลอมองว่าสมมุติว่าคนที่ชมรายการอยู่เนี่ยค่ะ แล้วเขารู้สึกว่า เอ๊ะ อยากจะมาเรียนรู้บ้าง ลุงหลอ คิดว่าคนสูงวัยเนี่ยทำได้ไหม
สูงวัยทำได้ไหมทำได้นะครับผมว่าทำได้เริ่มจากลายง่ายๆก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันต้องมาจากเบสิกของมันคือพื้นฐานก่อนคือลายสเกิร์ตเนี่ยไปเรื่อยๆก่อนจนชำนาญแล้วก็มาแปลงมาดัดมาปรุงแต่งอะไรมัน
ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ที่ใจอยู่อยู่ที่จินตนาการของเรานะว่าเราจะจะสรรหาอะไรแล้วก็นึกขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะ ลุงหลอมองว่าคนที่จะมาทำอาชีพนี้ได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
มันก็โดดเด่นดี คุณสมบัติอะไรบ้าง ไม่มีผมว่าไม่น่าจะมีนั่นเราขออยู่ที่ใจอย่างเดียวนะ
ถ้าใจรัก
ใจรักอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ใจมุ่งมั่นแล้วมุ่งมั่นแล้วถ้าเราไม่รักมันก็ไม่อยากทำอะถ้าเราไม่รักบังคับเขาก็ไม่เอา
ซึ่งจาก ซึ่งจากเริ่มแรกลุงหลอก็ไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบอะไรฮะ
แต่ด้วยความที่อยากจะทำให้โต๊ะสวย
อยากจะให้มันอลังการหรือว่าเด่นเวลาไปออกผู้ชมเห็นแล้วมันจะ
ค่ะ ค่ะ
สวยสะดุดตาไม่ยับยุยี่อะไรบางทีบางคนก็ซื้อมาแล้วก็พับใส่แล้วพอดึงออกมามันก็ย่นยับเนี่ยมันก็ออกมามันก็ไม่สวย
อ่า ค่ะ
พอผ้าเหล่านี้พอเสร็จแล้วเราก็ไปซักไปรีดแล้วก็มาทำใหม่ได้
ค่ะ คิดว่าอย่างตอนแรกลุงหลอเคยบอกว่าการตอนแรกเลยมันเป็นผ้าสำเร็จ
ครับผมใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ มันเป็นผ้าสำเร็จแต่ว่าด้วยปัญหาอะไรคะถึงทำให้ลุงหลอต้องมานั่งจับเอง
ถ้าสำเร็จ คือผ้าเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้ซักนะฮะมันยาวประมาณเกือบห้าสิบเมตรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ไม่สามารถจะซักได้ฮะมันก็
ค่ะ
มันก็ มันก็ซ้ำๆซักๆซ้ำๆมันก็ยับยุยี่อยู่งั้นเพราะมันเย็บสำเร็จผืนหนึ่งยาวก็ประมาณห้าสิบเมตรนะ
ค่ะ
อย่างต่ำนะฮะห้าสิบเมตรยี่สิบเมตร
อืม
แต่นี้เราไปจ้างเขาซักเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะมันผืนมันใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถเอาผ้าแบบเป็นผ้าม้วนๆอย่างผ้าต่วนเนี่ยเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปซักเอาไปรีดได้
ค่ะ ค่ะ
หาไปรีดได้แล้วเสร็จแล้วเราก็รีดเก็บแล้วก็ใส่เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็มาใช้งานต่อได้
เอามาใช้ซ้ำต่อได้
ครับผม
สมมุติคนที่ชมรายการอยู่แล้วเขาสนใจอยากจะมาเรียนรู้บ้างเนี่ย ลุงหลอ
ยินดียินดีครับยินดียินดีถ่ายทอดให้หรือเวลามาทำงานก็มาศึกษาได้ครับเวลาที่ประกอบมาดูได้
ยินดีที่จะถ่ายทอด งั้นถ้าเกิด อ่า งั้นเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้นะคะ คุณผู้ชม เผื่อคุณผู้ชมที่อยากจะให้ อยากจะมาเป็นลูกศิษย์ลุงหลอ หรืออยากจะติดต่อให้ลุงหลอเนี่ยไปทำตกแต่งประดับสถานที่ให้สวยๆ
ได้
เดี๋ยวเรามีทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้
ใช่ครับ
ลุงหลอคะถามหน่อยว่าในความรู้สึกของลุงหลอเองมองว่าการที่เราเนี่ยเกษียณมาตอนนี้ก็ สิบสอง ปีแล้ว แต่ปัจจุบันนี้หน่วยงานก็ยังคงจ้างงานพิเศษเราอยู่ให้เราได้มาทำงานตรงนี้ต่อเนี่ย ลุงหลอมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจนะฮะภูมิใจในผลงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บัญชายังเห็นความสามารถของเราอยู่
ค่ะ
เราก็จะทำอันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะจะทำต่อไปถ้าว่ายังมีโอกาสนะฮะมีโอกาสก็จะทำให้ดีที่สุดไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับไม่ละทิ้งไม่
แล้วลุง ค่ะ
ครับ
แล้วลุงหลอมองว่ามันช่วยในเรื่องของ รายได้สำหรับครอบครัวยังไงบ้าง
รายได้นี้ก็เป็นอาชีพเสริมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไปทำที่ไหนเขาเจอเขา ให้อะไรมาแล้วหรือว่าสมนาคุณเรามาเราก็ยินดีไปทำให้
ค่ะ
เราก็ยินดีแต่ว่า มันเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งที่ดูแล้วมัน มันเด่นโดดเด่นมากอะฮะที่ประทับใจออกมาแล้วมันสวยอะดูแล้วใจเรามันมีความสุขอะฮะ
จริงๆแล้วอาชีพนี้จะว่าไปเราหาได้ยากมากนะคะในสถานที่
ยากส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะ
ใช่ นี่คือที่คือสงสัยมาก
ผมยังแปลกใจทำไมผู้ชายถึงทำได้ไง
ต้องไปต้องถามลุงหลอนี่แหละว่าทำไมผู้ชายถึงทำได้
นี่คือตรงนี้ ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงทำได้แล้วเราจะทำไม่ได้อะ
ค่ะ
บางอย่างเราทำไม่ได้แล้ว เราต้องทำให้ได้เหมือนเขา
ค่ะ อยากให้ลุงหลอฝากหน่อยนิดนึงในเรื่องของงานประเภทนี้ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้มีคนมาสืบทอดต่อน้อย
น้อยครับ
ลุงหลอฝากหน่อยว่าอยากให้คนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องของการทำอาชีพนี้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
คือผมว่าถ้ามีโอกาสนะฮะ มันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่ว่ามันอะไรอะ ลงทุนน้อยอะฮะ
ค่ะ
คือมีผ้าแค่สองสีสามสีก็สามารถ สามารถประกอบอาชีพได้แล้วครับ
ค่ะ
อ่า เนี่ยได้
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะคุณผู้ชมที่
จุดอร่อย อ่า อาชีพจะลงทุนน้อยมาก
จริงๆถ้าจะเรียกได้ว่าเรื่องของการมีคู่แข่งก็มีน้อยด้วยนะคะ
น้อยมากครับ
ค่ะ ในการที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการจับจีบผ้าแบบลุงหลอเนี่ยก็สามารถนำเอาไปใช้ประกอบอาชีพได้ด้วยอย่างที่ลุงหลอบอกว่าลงทุนน้อยด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ ลงทุนน้อยครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเราได้พูดคุยกับลุงหลอแล้วเนี่ยนะคะ ได้เห็นถึงเรื่องราวของการนำผ้ามาสร้างสรรค์เป็นผลงานเป็นลวดลายต่างๆแล้ว อยากจะเห็นสิ่งที่ลุงหลอทำอยากเห็นกับตาเลยว่าการจับจีบผ้าแต่ละประเภทของลุงหลอใช้เวลายากยาวนานแค่ไหน แล้วก็การทำเนี่ยยากมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูผลงานของลุงหลอกันค่ะ กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองนะคะ ช่วงนี้เราจะให้ลุงหลอมาสาธิตนะคะ การสร้างสรรค์ผืนผ้าให้เป็นลวดลายต่างๆกัน แต่ก่อนที่จะสร้างสรรค์ลวดลายให้เราดู อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับจีบผ้ามีอะไรบ้างคะ
หนึ่งผ้าต่วน
ผ้าต่วน
ครับสองก็เข็มหมุด
ค่ะ
ให้มันตรงกับสี
อืมมันจะได้ไม่โดด
มันจะไม่โดดเด่น ไม่ไม่โดดแล้วก็สามไม้บรรทัด ถ้ามีใครความชำนาญแล้วก็ไม่ต้องถ้าใครยังฝึกใหม่ก็ควรจะมี เพื่อความแม่นยำของดอกนะฮะ
ก็มีอุปกรณ์แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับง่าย
แล้ววันนี้ลุงหลอจะมาสาธิตลวดลายอะไรคะ
ๆลายเกลียว
ลายเกลียว
หรือลายคดกลิก
คดกริด
คดกลิก
คดกริดยากไหมคะลายนี้
นะ ไม่ยากครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่ยากนะก็
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้ลุงหลอเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
นะฮะมุมเลยนะครับก็ทาบผ้าเหมือนโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ลายเกลียวนะคะคุณผู้ชม
ห่างโต๊ะก็ประมาณหนึ่งเซน นะแล้วก็ทบผ้ากลับออกมา
ค่ะ
นะฮะ ขนานกับพื้น นี่ถ้าผู้ช่วยเดี๋ยวให้ผู้ช่วยจับนะฮะ
อืมเอาให้หนูเป็นผู้ช่วยอ่ะ
อ่านี่ฮะจับงี้ จับไปเลยฮะจับให้ขนานกับพื้นงี้
ค่ะ
นะฮะจับขนานกับพื้นงี้ แล้วปักเข้ามาประมาณมุมโต๊ะนี้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ย้อนมาประมาณหนึ่งคืบ
ค่ะ
หนึ่งคืบนี้หรือก็ประมาณเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วแต่แต่ลุงหล่อไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดแล้ว
ครับถ้าเราไม่ชำนาญปั๊บดูเจ็ดนิ้ว
อ่า
นะฮะ นี่ เห็นไหมมันประมาณหกเจ็ดนิ้วใช่ไหมฮะเจ็ดนิ้ว
ค่ะ อ่า
แล้วก็ย้อนกลับมาหนึ่งคืบที่เรากล่าวเมื่อกี้แล้วปักเข็มหมุดลงไป นะฮะปักเข็มหมุดลงไป อ่าเนี่ย เสร็จแล้วนะฮะปักเข็มหมุดไปจับผ้าไว้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็ดึงผ้าม้วนที่ที่เนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
ดึงขึ้นมา ทาบกับมุมโต๊ะ มุมโต๊ะนี้นะฮะ
ค่ะ
ทาบมุมโต๊ะ แล้วปักเข็มหมุดลงไป
ปกติลายนี้ถ้าโต๊ะตัวนี้เนี่ยลุงหล่อใช้เวลาทำนานไหมคะ
ประมาณยี่สิบนาทีครับแล้วจับอันนี้ขึ้นมาสมทบ นะฮะเอามาสมทบอะไรสมทบตัวนี้หนึ่งนะ
ค่ะ
เราวางนิ้วลงไปสองนิ้ว นี่เท่ากับนิ้วครึ่งนะฮะถ้าเรามีสักเท่ากับนิ้วครึ่ง
ค่ะ อ่า
แล้วปักเข็มหมุดลงไป
สำหรับคนที่มีความชำนาญแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ไม้จำไม้บรรทัดก็อาจจะไม่จำเป็นแล้ว
เนี่ยจะเป็นครับ
ค่ะ
ประมาณนิ้วครึ่งนะฮะ แต่แล้วก็วกกลับมา จับผ้านี้ขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยมองเห็นไหมครับจับผ้านี้ขึ้นมา สมทบตรงนี้ นะ แล้วมือด้านนี้เราก็มาจับ ตั้งจีบนะฮะ
ค่ะ
ตั้งจีบเลยฮะเห็นไหมตั้งจีบื
อ ม
นะฮะตั้งจีบเลยปั๊บแล้วย้อนกลับมานะฮะ หนึ่งคืบ
ค่ะ
นะฮะหนึ่งคืบนี่นะ ประมาณหนึ่งคืบนี่
ค่ะ
แล้วปักขี้หมูลงไป
ลายนี้สามารถใช้ผ้าหลายสีได้ไหมคะ
ได้ครับสองสีก็ได้นะปักขี้หมูไปปั๊บ
อืมแต่ก็จะยากขึ้น
แล้วจับในนี้
ค่ะ
มาสมทบกันนี้ นิ้วครึ่ง
วัดไป
หนึ่งนิ้ว
ค่ะ
แล้วตามองไว้รอยตรงไหนตรงนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วปักขี้หมูลงไป ครับฮะ
ถ้าสมมติส้มจะเป็นลูกศิษย์ลุงหล่อลุงหล่อว่า กว่ากี่นานไหมคะจะเป็น
ไม่นานก็ถูก แต่ถ้าขึ้นเกลียวแรกได้ก็ เกลียวก็จะไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะ ต่อไปดอกที่สองเขาจับขึ้นมางี้ฮะ
อืม ดอกที่สองอันนี้ผ่านไปหนึ่งดอกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับแล้วขึ้นมางี้ขึ้นมางี้
ค่ะ
นะฮะทบอันนี้ มือนี้นะครับ
ค่ะ
ตกลงไป
อืม
ยกไปทำดอกนี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคืบ นิ้วนี้จำไว้ถ้าเราไม่แม่นนะฮะหนึ่งคืบนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้หมุดปักลงไป นะฮะ จับชายม่านขึ้นมา
ค่ะ
ทบนี้ สองนิ้ววางลงไปแล้วตามองก็ประมาณนี้ถ้าไม่มั่นใจว่าตอนนี้ปั๊บก็หมุด
ค่ะ
หมุดมาไว้ปักก่อนนะแล้วก็มานี่
ปักไว้ก่อน
ประมาณนี้
อืม
แล้วปักขี้หมุดลงไป
คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าทำช่อแรกหรือดอกแรกได้ มันก็จะไม่ยากสำหรับ
แล้วเราก็มาไล่จับอีกทีเราก็มานั่งอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ดอกต่อๆไปนะคะ ค่ะ อ่ะ
เห็นไหมผมใช้ผ้าด้วย ต่อไปก็จับมือขึ้นมาเห็นไหมขึ้นมาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อืม ดอกต่อไปค่ะ ค่ะ
เห็นไหมผมทบ มือนี้อย่าลืม จดไป
มือนี่สำคัญเลยนะคะ
จดไปตับดอกนี้
อืม
แตกดอกขึ้นมา
ค่ะ
แตกดอกขึ้นมานะ ฮะถึงคืบ
ใช้เข็มหมุดปักไว้
หมดปักไป จับผ้านี้มา
ค่ะ
กลับมานี้
สองนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่ง
หนึ่งนิ้วครึ่งหนึ่งนิ้วครึ่งโดยประมาณ
ค่ะ
ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ
เห็นไหมจะเริ่มเป็นเกลียวอย่างนี้แหละ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แบบนี้อีกผ้านี้มาดึงขึ้นมา
ค่ะ
กบนี่ จับจีบ
ม้วนขึ้นไป
จับจีบขึ้นมา จับจีบขึ้นมา เห็นไหม
หนึ่งคืบ
หนึ่งคืบ
ค่ะ
มองด้วยตาเปล่าอย่างนี้หนึ่งคืบ
ค่ะ
หรือถ้าบางคนก็จะมืออ้อมมาเลยนะฮะแต่นี่มันจะบังก็เลยทำอย่างนี้คืบ โดยประมาณ นี่ออกแล้วหนึ่งคืบใช่ไหม
อื ม
จับนี่ ย้อนกลับมา นิ้วครึ่ง
จริงๆ คุณผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะสงสัยว่าเข็มหมุดปักลงไปในโต๊ะไม้ได้ยังไงจริงๆแล้วคือข้างล่างเนี่ยคุณลุงหล่อได้เอา
เล็กซีนครับ
แล็กซีนติดเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ
เห็นไหมฮะแล้วก็หนึ่งคืบ
เข็มหมุดปักไว้ค่ะ จากนั้น
บางคนก็ไม่ต้องปักก็ได้เขาทบเลยนะฮะแล้วยิงเลยไม่ต้องไม่ต้องฝึกให้หมด
อันนี้ย้อนกลับมาอีกหนึ่งนิ้วครึ่ง
แล้วย้อนกลับมา นิ้วครึ่ง
ค่ะ
แล้วจับดอกขึ้นมาอย่างนี้
ม้วน ปักลงไป จริงๆ ถ้าผ่านไปสัก สองสาม ช่อก็น่าจะไม่ยากสำหรับคนที่จะเพิ่งที่จะเริ่มทำนะคะ
เห็นไหมฮะ
แต่อาจจะไม่สวยแล้วก็ประณีตเท่ากับที่ลุงหล่อทำ
แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ไปเรื่อยๆรอบโต๊ะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มือจับเงี้ย
ก็เป็นงานที่จะต้องใช้ความประณีตนะคะแล้วก็ต้องมีประสบการณ์
หนึ่งคืบนะฮะหนึ่งคืบ ปักขี้หมุดเอาไว้
และนี่ก็คือผลงานของลุงหลอนะคะ นี่คือลายเกลียวใช่ไหมคะ เสร็จภายใน ยี่สิบ นาที โอ้โห ต้องปรบมือให้ลุงหลอเลย ลุงหลอค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ลุงหลอเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะผู้สูงวัยในเรื่องของการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ ใช้ชีวิตในช่วงเวลาว่าง ให้มีความสุข และที่สำคัญยังสร้างรายได้ได้เหมือนลุงหลอด้วย แนะนำหน่อยค่ะว่าต้องทำยังไง
คืออยากใช้เราว่างให้ประโยชน์นะครับ ถ้าเจอไปงานไหนไหนมา ถ้าเราไปเจอลายที่สวยเราก็จดแล้วก็จำไว้ แล้วก็มาฝึกเอาหัดที่บ้านเราก็ได้ เอาโต๊ะตัวนั้นอะไรก็ได้ ผ้าปักบนที่นอนก็ได้ เย็บหัดทำดูฮะ มันก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่ง เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งก็ไม่เหงา ทำให้เกิดเป็นความสุขในผลงานที่เราสร้างสรรค์ที่เราทำขึ้นมาครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเราเองหลังเกษียณและไม่ใช่เพียงแค่ความสุขนะคะคุณผู้ชมยังสร้างอาชีพสร้างรายได้
ความสุขกับตัวเองด้วยครับ หลังเกษียณด้วยกัน อาชีพ หรือจะทำจะทำอาหารในบ้านตัวเองจะโชว์ใครก็โชว์เพื่อนฝูงแล้วก็ได้ครับ
ค่ะ นอกจากงานนี้ที่ลุงหลอทำแล้ว ลุงหลอยังหมายถึงว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ
ชอบ
ในการสร้างความสุขให้กับตัวเองได้
สร้างสรรค์ผลงานผลงานตัวเองได้
อาจจะเป็นเรื่องของการทำกับข้าวก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ด้วย วันนี้ต้องขอบคุณลุงหลอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้แนวคิดมาให้แรงบันดาลใจในการสร้างความสุขหลังเกษียณ แล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วย ขอบคุณลุงหลอมากๆเลยค่ะ